สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
วันันี้นะคะมาพบกับรายการสกีรีวิวค่ะ
บ สกีรีวิว
วันนี้ EP 2 ของเราเลยระหว่างพี่เนเน่กับพี่ป๊อกกี้นะคะ วันนี้เรามีสินค้าที่จะมาแนะนำหลาย ๆ รุ่นกันเลยนะคะ มาพร้อมกับหมวกสวย ๆ อันนี้ด้วยที่เนเน่ได้ใส่นะคะอ่ะเราเป็นรุ่นไหนอีกเอ่ย
เครื่องเจียร์ไร้สายครับ
โอ้เรามีแบบ
ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ขายดีนะครับแล้วก็สเปคยังให้มาดีเหมือนเดิม
ค่ะ
จะอยู่
ตรงไหน
ด้านหลัง
ตรงนี้นะ
ตัวนี้เลย
เป็นรุ่นนี้ใช่ไหมคะ
นะครับใช่ครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องเจียร์ในรุ่น DCSM 03-100 นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ให้2ก้อนพร้อมแท่นชาร์จนะครับมี
ค่ะ
handle ให้มีแกนให้พร้อมนะครับในการใช้งานในใช่แบตเตอรี่แท่นชาร์จก็เป็นแบบตัวเดิมครับแบบในตัวของ
นี่ใช่ไหมแบตอันนี้แบตเตอรี่เหรอ
DC เรานะครับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมฮะ ใช้งานง่ายนะ
มีที่มีมือจับ
แล้วก็ มีตัวด้ามจับในการทำงานกระชับมือรั่วแล้วก็
ค่ะ
body เนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
จับถนัดมือมีตัวระบายความดูดอากาศระบายความร้อนเนาะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมฮะเนี่ยเผลอเปิดเครื่องปุ๊บปั๊บใส่เข้ามาเครื่องไว้ทำงาน
ค่ะ ประกอบง่ายอะไรง่ายนะ
กดลง นะฮะเห็นไหมฮะ
เสียง
นุ่มมากเลยตัวนี้นะฮะแม้แต่ระบบ safety ของมันในเรื่องของการกด overload นะครับหรือพวกใบล็อกอะไรพวกนี้เราก็มีให้นะครับตัวนี้ถือว่าให้มาเต็มๆในเรื่องของระบบ safety เลย
ค่ะ
นะครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ในชุดหนึ่งหรือทำงานค่อนข้างสะดวกตัดขัดเจียได้ครบหมดเลยเห็นไหมน้ำหนักที่ไม่มาก
ค่ะ ไม่มาก
แล้วก็ฮะจับกระชับมือฮะจับกระชับได้ไหมเห็นไหมกระชับมือ
แต่สำหรับผู้หญิงก็จะหนักนิดนึง <laughs> ใช่ไหมคะ
แหมแต่ถ้าเกิดใช้งานจริงๆอ่ะถือว่ามันจับได้ดีกระทัดรัดนะครับตัวนี้
กระทัดรัด อ๋อสำหรับ ฝากไปด้วยนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น
DCSM 03-100
DCSM 03-100 นะคะ ค่ะสำหรับรุ่นที่เรารีวิวไปทั้งหมดนะคะ5รุ่นนี้นะคะเราจะมีของแถมสำหรับให้ลูกค้าด้วย ของแถมเนี้ยเรามีเงื่อนไขนะคะเงื่อนไขอยู่ที่ว่า ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าภายในใต้คลิปนี้ที่เราได้โพสต์ออกไปทางช่องทางต่างๆแล้วนะคะถ้าลูกค้าซื้อสินค้าภายใน5รุ่นนี้นะคะเราจะแจกเสื้อที่แอดมินใส่นะคะเป็นเสื้อรุ่นนี้นะคะหรือว่าหมวกใบนี้นะคะ
เก๋ๆด้วย
เก๋ๆเลยใส่แล้วสวยๆกันเลยนะคะอย่างนี้เลยนะคะ เราจะแจกให้เพราะว่าสินค้าเรามีจำนวนจำกัดนะคะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ กดคอมเมนต์ว่าได้สั่งซื้อสินค้ารุ่นนี้แล้วนะคะ แล้วก็แจ้งมาทางแชทเพจแอดมินหรือว่าช่องทางต่างๆของเราได้เลยนะคะ ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แบรนด์ DC ของเรานะคะ หรือว่าแบรนด์
ตงเฉิน
Dongcheng ของเรานั่นเองนะคะ